เช้ามาดูเช้ามาดูดู Woody เช้ามาดูเช้ามาดูดู Woody เช้าดู Woody AJ DVD Home Theater ซูกิชิ Madame Tuang มาแล้วครับ Madame Tuang มาแล้วครับอรุณสวัสดิ์ครับเชฟที่เปรี้ยวที่สุดในเมืองไทยวันนี้
สวัสดีค่ะ
Madame Tuang พกเมนูพิเศษมาให้กับเรานะฮะสังเกตว่าช่วงปีที่ผ่านมานั้นคนจะอินเรื่องของเห็ดมาก วันนี้เราจะทำซุปเห็ดใช่ไหมครับ Madame Tuang
ซุปเห็ดค่ะวันนี้ มาดามตวงต้องจัดให้คุณ Woody เต็มที่
ครับ
วันนี้มาด้วยเมนูซุปเห็ดทรัฟเฟิล
แต่ของผมเนี่ยได้ข่าวว่าทีมงานบอกว่าไม่ใช่เห็ดทรัฟเฟิลแต่เป็นเห็ดอะไรครับนี่
อันนี้คือเห็ดเขาเรียกราชินีเห็ดบ้านนอกบ้านนา เห็ดฟาง
เห็ดฟางนี่ตกแล้วประมาณ100 กว่าบาท ใช่ไหมครับของแล้วทรัฟเฟิลล่ะครับประมาณกี่บาท
ใช่ ก็กิโลละประมาณ 200,000 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อเหรอฮะแค่ 200,000 บาทเองคุณผู้ชม
200,000 บาทเท่านั้นเอง
เรามาแข่งกันทำไม่ใช่แข่งกันทำเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าระหว่างเห็ดทรัฟเฟิลกับเห็ดฟางเนี่ยถ้าทำเป็นซุปเนี่ยมันจะต่างกันหรือไม่100 กว่าบาทกับเป็นแสนบาทได้ข่าวว่าขายหลายล้านแล้วใช่ไหมฮะ
หลายล้านเลยค่ะ
กี่ล้านครับ
ประมาณที่ขายมานี่ประมาณ10 ล้านค่ะ
โอ้โห สามารถไปซื้อเครื่องประดับได้เต็มไปหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไหนฮะ
10 ล้านค่ะ
มีอะไรบ้างร้านไหนฮะ
ประมาณนี้ก็คือหนึ่งซื้อไปเดินเข้าไป1 ล้านนะคะแล้วก็ได้ออกมาแล้วก็เดินเข้าไปร้านสองยังไม่ได้เพราะว่ามันก๊อปไม่เหมือนค่ะ
ครับ ทำกันเลยดีกว่าครับ
โอเค
สูตรมีอะไรบ้างครับมาดาม
โอเคในนี้นะคะจะมี เนยแล้วก็มีหอมแดงนะคะมีกระเทียมสับเราใส่เนยไปก่อนดีไหมคะ
ครับ ครับ ใส่เนยลงไปก่อนนะฮะ
โอเค
1 ช้อนโต๊ะนะครับ
1 ช้อนโต๊ะประมาณ
โดยประมาณใส่เข้าไปนะฮะต่อมาครับ
ต่อไปหอมแดงค่ะ
ครับหอมแดงครับ
ของคุณ Woody ปึ๊บโอเค
หอมแดงนะครับ ใส่หอมแดงลงไปเลยนะฮะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
โอเคครับต่อมาครับมาดาม
ต่อไปกระเทียม
กระเทียมถ้าปากไม่อยากให้เหม็นมากก็ใส่น้อยๆนะฮะไม่ใส่เลยได้ไหมครับกระเทียมเนี่ย
อู้ ไม่ได้ค่ะอันนี้มันเป็นตัวกลิ่นที่ช่วยเรื่องความหอมมิติหนึ่งของในซุปของเรานะคะ
เพราะว่า ครับ ครับต่อมาครับ
เป็นไงคะ
โหน่าทานมากต่อมาครับ
ต่อไป เห็ดเลยคุณ Woody
ใส่เห็ดลงไปเลยเหรอครับ
ใช่
ใส่เห็ดลงไปเลยนะประมาณนี้นะครับโอ้โหผมเยอะมาก Madame Tuang นี่เลี้ยงได้ทั้งทีมงานเลยนะครับทั้งกองเลย
เห็ดนะคะเสร็จแล้วด้วยความเลิศหรูอลังการไวน์ขาวนะคะนี่ไวน์ขาวค่ะป้าบเข้าไป
ไวน์ขาว ถ้าเกิดไวน์ขาวไม่มีเหล้าขาวได้ไหมครับ
กลิ่นมันไม่ใช่ของคุณ Woody อาจจะได้นะคะของเดียนไม่ได้นะคะอันนี้คือเห็ดไม่ได้ค่ะแป้งค่ะ
<laughs> ทรัฟเฟิลของคุณไม่ได้นะครับตามมาด้วยอะไรต่อไปครับมาดามตวงแป้งนะครับใส่แป้งลงไปเรากำลังทำซุป นะเห็ดอยู่นะครับคุณผู้ชมเปรียบเทียบระหว่างเห็ดทรัฟเฟิลซึ่งราคาเนี่ยโอ้เป็นแสนเนี่ยกับเห็ดฟางของผมเนี่ยนะฮะราคา100 กว่าบาททำไมเห็ดทรัฟเฟิลช่วงนี้ถึงดังมากครับ
จริงๆแล้วเห็ดทรัฟเฟิลเป็นเห็ดจากอิตาลีทีนี้เนี่ยกรรมวิธีในการหาเห็ดเขาต้องใช้หมู
ครับ
ไปดมดมดมแล้วก็มันหายากมากอะค่ะ
หมูไปดมหาเห็ดเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช้ Woody ไปดมหาก็ได้นะครับไม่เห็นจะยากเลยฮะอะไรต่อครับมาดาม <laughs> อะไรต่อ
โอเค ต่อไปก็คือน้ำซุปน้ำซุปค่ะ
น้ำซุปซุปอะไรซุปไก่เหรอครับ
นี่
ใส่ลงไป คนเข้าไป หลังจากใส่ซุปไก่เสร็จ
ใส่ซุปไก่รอแป๊บหนึ่งให้มันเดือดนิดนึงนะคะหลังจากใส่ซุปไก่เราก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนิดหน่อย
เกลือ
คุณ Woody เค็มไหมอ่ะ
ครับ
คุณเค็มไหม
ผมเป็นคนเค็มมากครับ
เค็มมากก็ใส่น้อยค่ะ
โอเค เดี๋ยวสลัดความเค็มลงไปนิด โอเค ต่อมาพริกไทย
พริกไทยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ต้องใช้นิ้วนี้นะคะนิ้ว
ทำไมต้องนิ้วซ้ายครับ
นิ้วซ้ายเพราะมันมีแหวนค่ะ
อ๋อ <laughs> นะผมไม่มีแหวนสักกระวงเลยต่อมาเลยต่อครับ Madame Tuang
โอเคเราก็ใส่วิปปิ้งครีม
ใส่วิปปิ้งครีมลงไปนะครับปึ๊บเสร็จแล้วก็ปั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ปั่นเลยหรือว่าใส่ผักชีก่อนครับ
อ๋อใช่ผักชีลืม
อ๋อลืมได้ยังไง Madame Tuang
ไม่ได้ใส่ทีหลังก็ไม่ผิดกันโอเค
ใส่ผักชีลงไปพอเสร็จปุ๊บนะฮะมาดามบอกว่าให้เทลงไปใส่เครื่องปั่นเลยนะครับคุณผู้ชม
คุณ Woody ระวังนะ
ครับแล้วก็ปั่นนะฮะปั่นเลยแล้วกัน
ใช่
โอเค ปั่น
เดี๋ยวคุณ Woody คุณต้องปิดฝาคุณชอบเปิดแล้วคุณไม่ปิดเนี่ย
<laughs> ลืมโอเคเดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงดีกว่าคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูกันดีกว่าว่าเห็ดทรัฟเฟิลของ Madame Tuang กับเห็ดฟางของผมซุปแบบไหนจะอร่อยกว่ากันพักกันแป๊บหนึ่งครับ